สวัสดีครับเ,เรามาเรียนรู้เรื่องพลังงานภายในระบบนะครับระบบประกอบด้วยสิ่ง,งต่างๆที่อยู่ในขอบเขตที่ต้องการศึกษาเช่นระบบโมเลกุลของแก๊สจะประกอบด้วยโมเลกุลที่แก๊สทุกตัวอยู่ในภาชนะที่ต้องการศึกษาพลังงานภายในระบบคือพลังงานทั้งหมดของโมเลกุลของแก๊สในระบบนะครับพลังงานภายในระบบเนี่ยแก๊สธรรมชาติ สถานการณ์จะมีความซับซ้อนขึ้นเพราะโมเลกุลของแก๊สมีแรงกระทำต่อกันพลังงานของโมเลกุลแก๊สจะมีทั้งพลังงานจนและพลังงานศักย์โดยในแต่ละขณะพลังงานศักย์ทั้งหมดจะขึ้นกับตำแหน่งของโมเลกุลทุกตัวแต่แก๊สอุดมคติไม่มีแรงใดกระทำต่อโมเลกลุลไม่ว่าจะเป็นแรงระหว่างกันหรือแรงโน้มถ่วงของโลกดังนั้นพลังงานทั้งหมดของโมเลกุลจึงเป็นพลังงานจนแต่เพียงอย่างเดียวด้วยเหตุนี้ผลรวม ของพลังงานจนทั้งหมดของโมเลกุลก็คือพลังงานภายใน internal energy นะครับเขาใช้สัญลักษณ์ว่า The U นะอันนี้พูดง่ายๆหนังสือนี่ก็อธิบายไว้ว่าเขาตัดในเทอมของพลังงานสักออกไปนะครับพลังงานเนื่องจากพวกแรงต่างๆที่จะทําที่เราเคยสมมติกันไว้นะก็คือพวกแรงโน้มถ่วงแรงดึงดูดระหว่างมวลอะไรพวกนั้นเขาก็ตัดออกไปนะครับก็เหลืออยู่พลังงานจน เท่านั้นก็คือพลังงานเนื่องจากความเร็วความเร็วของแก๊สนั่นแหละเพราะแก๊สมันเคลื่อนที่แบบฟุ้งกระจายเต็มนั่นไปนหมดเนการเคลื่อนที่แบบบราวนเนียนอะไรที่ว่ากันไปนะครับทีนี้ก็เรามาทราบกันดีอยู่แล้วว่า,าพลังงานาภายในของระบบนั่นก็คืออะไรก็คือพลังงานจนนั่นเองครับ ek เฉลี่ยเนี่ยน,นะครับก็คือ3ส่วน2 kb ทีใช่ไหมสูตรนี้ที่คุ้นเคยกันดีนะครับแต่ว่าไอาตัวนี้คือหนึ่งโมเลกุลใช่ไหมอ่าจารมัไนไว้นะครับเจ็สามศูนสองเเคบีเนี่ยคือ 1, เซนไอหนึ่งโมเลกุลเท่านั้นเองทีนี้พลังงานภายในระบบระบบเนี่ยอาจจะมีลูกสูบที่เขาพูดถึงเนี่ยนะลูกสูบนะครับแล้วก็อจุดเทียนเผา จุดเทียนจุดตะเกียงเอาสีแดงเนี่ยน,นะเนาะจะได้เห็นเป็นตะเกียงเป็นอะไรจุดไฟเผาเผากระบอกสูบเลยเนาะอันนี้ก็คือเอาความร้อนเข้าไป Q คือความร้อนนะพลังงานที่อยู่ในระบบนี้ก็คือพลังงานจนครับก็คือขอให้เป็น U นะ u คือพลังงานพลังงานทั้งหมดแต่ว่าในเรื่องของทฤษฎีจอของแก๊สเนี่ยเขาตัดในเทอมของพลังงานสักออกไปพลังงานภายในระบบนั่นก็คือเหลือจริงอยู่แค่ไอไอตัวเนี้ยแหละนะอ k เคตัวเดียวนั่นนะอีเคตัวเดียวอเคตัวนี้ก็จะมาใช้เป็น u ูเป็นอะไรให้วุ่นวายทำไมก็ไม่รู้เนาะอันนี้แหละก็คือ u แต่ว่า u ตัวเดียวแต่ถ้า u รวมเป็นไงเราก็คูณ n เข้าไป n คูณด้วยเศษสามส่วน2 kbt นะครับพูดง่ายๆว่าจะมาใช้พลังงานตัวนี้ก็คือ u นั่นเองเอ u ก็คือพลังงานจนทําไมถึงใช้ u ก็เพราะว่ามันมีหลายจริงๆมันต้องมีหลายอย่างพลังงานตัวเนี้มันต้องมีพลังงานจนบวกพลังงานศักอะไรพวกนั้นนะ แต่ในในเทอมนี้เขาตัดเรื่องของพลังงานสักออกไปก็จะเหลือเฉพาะพลังงานจนที่เราทราบกันดีก็คือเศษสส่วนสอง kbt ทีนี้คูณ n เข้าไป n ก็คืออะไรครับ n ก็คือจํานวนโมเลกุลนะครับจำนวนโมเลกุล u เนี่ยพลังงานก็คือจํานวนโมเลกุลก็คือ n คูณเข้าไปเศษสามส่วนส n kbt ใช่ไหมทีนี้ไอตัว n เนี่ยเราก็ทราบกันว่า จำนวนโมเลกุลนะครับมันก็คืออะไรจำนวนโมลใช่ไหมโมลคูณด้วย NA หรืออาโวโาโดคอนแซนนะครับนะครับตัวนี้ N คูน NA อ่าก็ค,คือโมลถ้าหาค่าโมลได้กี่โมลแล้วก็คูณด้วย เอาบวกกับดนันเบอร์ก็จะได้ำนวนโมเลกุลนี้เราก็จะได้ตัวสูตรตัวนี้อาจจะแปลงเป็น3มส่วนสอก็เป็น N, N, A เอคูณด้วย k b บอย่างนี้นะอ้าวทีนี้ทำามทำให้วนวายอย่างนี้เพื่ออะไรก่อจะแปลงสูตรไปอีกนะครับสูตรก็จะกลายเป็นตัวเนี้นะครับตัว KB นี่ก็จะเป็นอะไร KB ก็คือ r ส่วน na ใช่ไหมจําได้ไหมครับ r ก็คือแปดจุดสามหนึ่ง na ก็หกจุดศูนย์สองคูณสี่ลังยี่สบสามแปดจุดสามหนึ่งหกจุดศูนย์สองคูณสี่กูลังยี่สิบสามใช่ไหมจําได้ไหม na อันนี้ก็พอแปลงไปแปลงมานะครับอันนี้เอาครับตัวนี้ก็คือ r ส่วนด na ใช่ไหมตัวนี้ kb นี่นะ N a กับ N d ต่างกันไปก็เป็นสูตรก็จะกลายเป็น U เท่ากับเศษสามส่วน2 N R T นะครับอันนี้ก็คืออีกสูตรหนึ่งที่เราควรรู้ไว้นะครับ U เท่ากับเศษสาส่วน2 N R T มี2อันนะครับ U เท่ากับเศษสาส่วน2 N ใหญ่ K B T สองสูตรนี้ จะเห็นว่าอันนี้คือสูตรพลังงานจนนั่นเองแต่ว่าเอาเอ็นคูณเข้าไปเพราะเอ็นคูณเข้าไปเอ็นเล็กคูณเข้าไปตรงนี้ก็เป็นแปลงไปแปลงมาก็เป็นเอ็นเล็กคูณอาร์ทีเซสนสองนี่นะครับอันนี้คือพลังงานนะครับพลังงานหรือว่ายูทีนี้เราเราให้ความร้อนเข้าไปอย่างนี้นี่คือคิวใช่ไหมเอาเปลี่ยนสีหน่อยคิว คนะครับจากกดข้อที่หนึ่งของเทอร์โมไดนามิกนะครับ mm hmm. เขาก็จะได้ว่า Q เนี่ยเท่ากับการเปลี่ยนแปลง delta U บวก d Q คืออะไรความร้อนนะครับอันนี้ผมอาจจะไม่ที่บายตามหนังสือไปทีละขั้นตามหนังสือนะครับความร้อน เขียนพยายามเขียนรูปเป็นเทียนเป็นตะเกียงอะไรนี่นะความร้อนให้เข้าไปก็จะกลายสภาพเป็นพลังงานภายในระบบนี่นะครับพลังงานจน,พล,งงนพลังงานพลังงานภายในระบบอยู่นี้นะครับบวกด้วยงานนะครับหรือความให้เราให้ความร้อนเข้าไปนะครับนึกสภาพนะครับว่าแก๊สในกระบอกสูบนะครับอยู่ๆอยู่เฉยๆพอเราเอาไฟไปลน ไฟที่ลนความร้อนที่ล้นเข้าไปเนี่ยก็จะกลายสภาพเป็นพลังงานภายในระบบบวกด้วยงานอันนี้ครับอันนี้ขอจินตนาการออกนะครับความร้อนอ응ืความร้อนให้ไฟนะน,นึกถึงว่ามีกระบอกสูบอันหนึ่งนะครับ <Nem. S 1> เราให้ความร้อนเข้าไปความร้อนที่ให้เข้าไปนั้นก็คือจะกลายสภาพเป็นพลังงานภายในระบบก็คือพวกเป็นพวกพลังงานจนนะครับที่พูดถึงเรื่องของแก๊สก็คือพลังงานจน จะไม่พูดถึงพลังงานศักย์แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืองานงานนั่นก็เกิดจากกระบอกสูบเนี่ยขยายตัวนะครับกระบอกสูบมีขยายตัวอันนี้ก็คือสูตรของเขาก็คือจากกฎข้อ,อที่หนึ่งของอุณหพลาศาสตร์นั่นก็คือ Q กับ dU บวก W U อันนี้แหละครับสูตรเนี่ยจำเป็นที่เราต้องใช้นะครับทีนี้เรามาดูว่าไอตัว อ่ I, U มันคืออะไรเดต้าเดต้า U มันคืออะไรนะครับอ่าแล้วก็อะไร Q มันคืออะไรนะครับแล้วก็ w u คืออะไรอายู I, u, ลดทราบไปแล้วคือเศษสามส่วนสอง n k b t ทีนี้เดต้า U มันคืออะไรล่ะก็คือเ,เมื่อเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิใช่ไหมอุณหภูมิเปลี่ยนไปก็ n c สามสอง nkb delta t แค่นั้นเองนะครับหรือว่า c สามส่วนสอง nr delta t นะครับคําว่า delta t เนี่ยมันจะเป็นในหน่วยของเคลวินหรือเซลเซียสก็แล้วแต่มันลบกันอยู่แล้วเราไม่ต้องสนใจไม่ต้องไปแปลงถ้าเป็นเซลเซียสเป็นเซลเซียสเราก็เอาลบเอาลบกันแค่นั้นเองไม่ต้องไปแปลงให้บวกสองร้อยเจ็ดสิบสามให้วุ่นวายนะครับเพอมันลบกันอยู่แล้วสูตรมัน delta t นะแต่ยกเว้นว่า u เฉยๆนะ ถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยมันต้องเป็นกินวินนะครับถ้ายู่เฉยๆนะแต่ถ้าเราไปไม่ถ้าเราไม่แปลงปุ๊บมันก็มันไม่ใช่หน่วยของเขานะครับแต่ถ้าเป็นเดต้าทีปุ๊บก็มาลบกันไม่ต้องสนใะในการแปลงนะครับเอาคิวละ่ะความร้อนความร้อนมีสูตรไหมในเรื่องนี้เขาจะไม่มีสูตรเขาจะบอกมาเลยว่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับความร้อนนะครับเป็นจูนเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับถ้าถ้าไม่เป็นจูน เราก็ต้องแปลงให้เป็นจูนให้ได้นะครับบอกมาเป็น Btu เราก็ต้องแปลงในห,ห,หน่วยของจูนนะครับส่วนงานล่ะอ,อันนี้งานนะครับงานที่เราทราบกันก็คือแรงคูณระยะทางในทิศเดียวกับแรงนะครับแรงระยะทางทิศเดียวกับแรงนะ มัน F S มันมีหลายสูตรนะครับ F S นี Talk, ม่มีเรื่องของ t a l k มีเรื่องของอะไรมีเรื่องของ t a l k หรือว่าไอ้ตัวโมเมนต์พวก t a l k พวกอะไรเนี่ยก็มี F S เหมือนกันนะครับดังนั้นไอ้นั่นมันแรงคูณระยะตั้งฉากกับแนวแรงอันนี้แรงคูณระยะทางาในทางเดียวกับแนวแรงนะครับอย่างเช่นว่ามีแรงกระทำแบบนี้นะครับอา่า ระยะทางเท่านี้นะครับระยะทางเป็น s เราก็วัด s แบบนี้นะครับแล้วก็แรงก็แตกให้มันอยู่ในแนวตามแนวแรงะนะครับุงเซตาอันนี้ f อย่างนี้ก็ต้องเป็น w เนี่ยก็คือ f cos เซต้าก่อนก็ยังอยู่ในแนวแรงก่อนคูนระยะ s นี่นะครับอ่านครับอันนี้ลักษณะของิร r k นะครับทีนี้ work หรือว่า ลักษณะของอางานของกระบอกสูบนี่เกิดขึ้นยังไงเราคำนวณยังไงส่นใหญ่ก็จะคำนวณจากาตัวนี้นะครับเวิร์เท่ากับ fs ใช่ไหมทีนี้ถ้าเราให้ระยะทางในกระบอกสูบเคลื่อนที่ไปแบบนี้นะจากเคลื่อนที่มาตรนี้เป็นเป็นตรงนี้ดีตา S, นะ้าเอสนะเคลื่อนที่ไปบ,บนี้เนะี่ย fs อย่างนี้นะครับเราก็จะได้ว่า ตัวนี้เท่ากับ P นะหรือว่าความดันคูณด้วยพื้นที่นะครับ F เนี่ยจาก P เท่ากับ F ส่วน a ใช่ม F ส่วน a F หาร a F ก็คือ P คูณ a ความดันคูณด้วยพื้นที่แล้วก็คูณด้วยการเปลี่ยนแปลงของระยะทางเพระนั้นเราก็จะแปลงใหม่ก็คือ Pressure หรือว่าความดันคูณด้วย a พื้นที่คูณกับการเปี่ยนแปลงระยะทางไอพื้นที่คูณเดเ a S เอสหรือการเปี่ยนแปลงระยะทางระยะทางตรงนี้ก็มันก็คือโวลุ่มโวลุ่มหรือว่าปริมาตรนั่นเองอปริมาตรนั่นก็คือเขาก็จะคำนวณในลักษณะของ p d เดต้าวแท่เดต้า V คือปริมาตรนะครับปริมาตร ความดันความดันนี้ในหน่วยของนิวตันต่อตารางเมตรนะครับปริมาตรในหน่วยของลูกบาทเมตรครับก็ต้องแปลง,งนี้นะครับเอาละนี่เราก็มาสรุปนะครับก็คือถ้าให้ความร้อนเข้าไปนะครับให้ความร้อนเข้าไปาไฟลนนิดหนึ่งนะเอามงเห็นไฟลนสีนแดงไฟลนไฟลนนะครับให้ความร้อนเข้าไป ให้ความร้อนเข้าไป Q นะครับความร้อนนะไฟลนก็จะเท่ากับพลังงานภายในบวกด้วยนะการเปลี่ยนแปลงของพลังงานภายใบวกด้วยเวิร์กนะครับความร้อนที่ให้เข้าไปเนี่ยนะครับ Q เขาก็บอกมานะครับบอกมาหรือว่าเขาอาจจะถามหา U U เท่ากับเท่าไหร่เดยต้า U เท่ากับ13.2 nkb เดต้า T นะครับ หรือว่ากับเศษสามส่วนสอง n เล็ก r เดลตา t n เล็กก็โมลนะครับอก็แปดจุดสามหนึ่งนเล็กก็คือจำนวนโมลใช่ไหมครับอก็แปดจุดสามหนึ่ง n อ็นล่ะจำนวนโมลกุลนะครับเคก็หนึ่งจุดสามแปดคูณสิบกำลังยี่สิบลบยี่สิบสามนะครับ kb ก็คือหนึ่งจุดสามแปดคูณสิบกำลังลบยี่สิบสามอันนี้อะไรแปดจุดสามหนึ่ง อันนี้หน่วยลองไปหาดูนะครับ kb อะไรอีก r เนา kb แปดจุดสามหนึ่ง na นะครับหกจุดศูนย์สองคูณสี่กำลังยี่สิบสามอันนี้ยังไม่ยัสำหับกันนะครับแปดจุดสามหนึ่งจุดสามแปดเอาละวก ก็คือ P เดลต้า V V ตัวนี้คือปริมาตรครับนี้เรามาดูนะครับว่าหน่วยของ work กับหน่วยของเอ U เป็นยังไง U เป็นบวกเป็นลบเป็นลบเป็นบวกเดลต้า U เนี่ยนะ Q เป็นบวกเมื่อไรเป็นบวกเมื่อไรเป็นลบนะครับพลังงาน เพิ่มขึ้นนะครับความร้อนพลังงานเพิ่มขึ้นูเป็นบวกนะครับอันนี้พลังงานลดอเอาง่ายๆเราเราพูดถึง Q นะ Q Q เมื่อ Q เข้าไประบบเอาไฟล้อนยังไงนะก็คือความร้อนเข้าสู่ระบบแบบนี้ก็คือ Q เป็นบวกนะครับแต่ถ้าความร้อนลดความร้อนออกจากระบบอย่างนี้ Q เป็นลบนะครับหมายความว่าระบบถูกดึงความร้อนออกไป อย่างเช่นว่าระบบเน,นี่ยอุณหภูมิ10บองศาเจอไปเจอ,เอ,อสภาพแวดล้อมที่อุณหภูมิศูนย์องศาอย่างเงี้ยอันนี้คือระบบจะถูกดึงความร้อนออกไปใช่ไหมครับคายความร้อนออกไปอันนี้ก็คิจะเป็นลบอย่างนี้เป็นต้นอันนี้พูดง่ายๆว่าควเป็นบวกคือให้ความร้อนกับระบบให้ความร้อนระบบ เอาเอาไฟลนเน่ยนะไฟลนนะอคิวเป็นลบก็คืออา่าระบบเจอความเย็นก็คือลักษณะว่าอุณหภูมิต่ำกว่าในกระบอกสูบนี้นะครับก็ความร้อนก็ออกไปอ่าความร้อนออกไปนะครับยเป็นบวกก็เมื่ออะไรพลังงานเพิ่มขึ้น พลังงานเพิ่มขึ้นนะครับก็คือพูดง,ง่ายๆว่าอะไรมันมีความร้อนเข้ามานั่นแหละบางทีเนาะพลังงานก็ต้องเพิ่มขึ้นแต่อยู่ๆพลังงานจะเพิ่มขึ้นเฉยๆคงยากถ้าไม่มีความร้อนเข้ามาแต่ถ้าพลังงานติดลบก็ต่อเมื่อ,อต่อเมื่อไอคิวนี้ลดลงนะรหรือว่าความร้อนถูกดึงออกไปเนี่ยพลังงานก็จะลดลงไปนะครับนะครับก็เท่านณหภูมิลด นะครับพลังงานภายในก็จะลดลงไปนะครับส่วน work เป็นไง work เมื่อเป็นบวกก็ก็คือกระบอกสูบขยาบตัวก็คือกระบอกสูบเคลื่อนที่อา่อาอ่านะครับสถานะที่สองก็คือปริมาตรปริมาตราเพิ่มขึ้นพูดง่าย เขาบ,บอกสูขยายตัวหรือว่าปริมาตรเพิ่มขึ้นน่ะไอตัวปริมาตรเนี่ยเป็นบวกนะครับก็คือกระบอกสูขยายตัวกระบอกสูบหดตัวเป็นลบเป็นลบนะครับหรือว่าพูดง่ายว่าปริมาตรลดลงปริมาตรของระบบลดลงนั่นเองนะครับ อันนี้วิธีการคำนวณน,นะครับต้องเข้าใจถึงตรงนี้ด้วยนะครับพลังงานลดลงเป็นลบพลังงานเพิ่มขึ้นเป็นบวก Q เมื่อให้ความร้อนเข้าระบบนี่เมื่อเผาเผาเผากะบอกสูบหรือว่าให้ความร้อน Q เป็นบวกถ้าดึงความร้อนออกมาจากระบบหรือว่ามีความเย็นนะครับเอาความเย็นเข้าไปหรือว่าระบบถูกดึงความร้อนออกไปนั่นก็คือ,อ Q เป็นลบนะครับเอา เวิร์กกระบอกสูบขยายตัวหรือว่าปริมาตรเพิ่มขึ้นงานเป็นบวกกระบอกสูบหดตัวหรือปริมาตรลดลงงานเป็นลบนะครับอันนี้ก็คือหลักการคำนวณในเรื่องของอพลังงานภายในระบบนะครับถ้าจำหลักนี้ได้แล้วก็การคำนวณก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขแค่นั้นเองนะครับไม่ได้ไยากอะไรเกินไปวันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ